วันมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลถึงทะเลแล้ว มายพูดกับพี่เมฆคุณพ่อคุณแม่ น้ำทะเลใสจังเลย พี่เมฆพอพูด ถ่ายรูปกันก่อนลูกๆ พร้อมลุยแล้วใช่ไหม แม่พูด อย่าลืมทาครีมกันแดดนะจ๊ะ เดี๋ยวผิวไหม้ เตรียมตัวดำน้ำแม่ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูปะการังนะคะเด็กๆพ่อ ใครพร้อมแล้ว ยกมือไมค์แอนเมฆพร้อมแล้ววอววอใต้ท้องทะเลไมค์ตื่นเต้น ดูสิปลานีโมพี่เมฆอย่าแตะปะการังนะ เดี๋ยวมันจะบาดเรา แล้วมันก็เจ็บด้วย ขยะใต้น้ำไมค์พี่เมฆกวดน้ำทำไมมาอยู่ใต้น้ำแม่ จริงจัง นั่นแหละลูกสิ่งที่ทำร้ายทะเล ถ้าเราช่วยกันไม่ทิ้งขยะ ทะเลจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลย เก็บขยะใต้น้ำพ่อ ลูกๆเก่งมากเลย ที่ช่วยกันเก็บขยะไม้ไม่อยากให้ปลามีบ้านสวยๆ ตลอดไป กลับฝั่งด้วยหัวใจเปี่ยมสุขพี่เมฆไม่เก่งมากเลยนะ วันนี้เราเป็นฮีโร่ทะเลไม้ไม่จะไม่ทิ้งขยะเลย จะเป็นเพื่อนของปลา ลาก่อนทะเลแม่ วันนี้สนุกไหมลูกไม้สนุกที่สุดเลยค่ะ หนูอยากกลับมาอีกพ่อ แต่เราจะกลับมาพร้อมหัวใจที่ห่วงใยทะเลเสมอ